ชอบการต่อสู้ชีวิตต้องมีการแข่งขัน มีความมั่นใจในตัวเองสูง เพราะฉะนั้นปีที่เสริมดวงกันอยู่ด้วยกันร่ำรวยจะเป็นคู่ชีวิต จะเป็นหุ้นส่วนหรือคบหากันเพื่อส่งเสริมดวงกันก็คือ 1 ปีมะเมียปีม้าส่งเสริมการเงิน 2 ปีจอส่งเสริมความคิด และ 3 ปีกุนเป็นปีหมูที่ส่งเสริมความร่ำรวย ส่วนปีต้องห้ามที่ตำราว่าชงกันก็คือปีวอก เป็นลิงซุกซนไม่อยู่นิ่ง จึงไม่ลงรอยกันกับเสือ ขืนอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันจะทำให้ชีวิตวุ่นวายมากกว่า ส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้ล้วนเป็นปีที่ไม่มีความโดดเด่นเมื่อมาคู่กัน เราจึงไม่ได้กล่าวถึง ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม